โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร M&A ยี่ห้อบัฟเฟตต์ การทำ M&A หรือ Merger and Acquisition หรือการซื้อหรือควบรวมกิจการ นับวันจะเป็นเรื่องปกติของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไทยที่ต้องการเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่กิจการเดิมที่มีอยู่นั้นไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเร็วและมากพอ เนื่องจากเหตุผลต่างๆ การซื้อกิจการต่างๆ ทั้งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดิมหรือธุรกิจใหม่ จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่บริษัทที่มีทรัพยากรทางการเงินเหลือเลือกใช้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่ามันคุ้มค่าไหมที่จะทำ เพราะแม้ว่าการซื้อกิจการจะทำให้มีรายได้ และอาจจะทำกำไรเพิ่มทันที แต่ราคาที่ซื้อก็มักจะแพงกว่าค่อนข้างปกติมาก ถ้าเป็นบริษัทหรือหุ้นในตลาดก็มักจะแพงกว่าอย่างน้อยก็ 30-40% จากราคาก่อนมีข่าวเทคโอเวอร์ อย่างไรก็ตาม คนที่ซื้อกิจการก็มักจะมีข้อแก้ตัว หรือมีเหตุผลว่าตัวเองจะสามารถปรับปรุงหรือพัฒนากิจการที่ซื้อมาให้ดีขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดผ่านกิจกรรมบางอย่าง เช่น เปลี่ยนผู้บริหารหรือไม่ก็โดยการทำ Synergy หรือสามารถสร้างรายได้เพิ่มหรือลดต้นทุนให้กับกิจการเมื่อนำธุรกิจใหม่และธุรกิจเดิมที่มีอยู่มาบริหารร่วมกัน ดังนั้นสำหรับบริษัทที่เทคโอเวอร์บริษัทอื่นแล้ว พวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้มค่าเสมอ และก็เช่นเดียวกัน นักลงทุนจำนวนมากก็มักจะคิดว่าบริษัทจะดีขึ้นและโตขึ้นอย่างรวดเร็ว พวกเขาจึงแห่กันไปซื้อหุ้น ผลก็คือทั้งหุ้นของบริษัทที่ถูกเทคและบริษัทที่เทคโอเวอร์คนอื่น ต่างก็วิ่งกันระเบิดในวันประกาศข่าว อย่างไรก็ตาม ประวัติศาสตร์บอกเราว่าหลังจากการเทคโอเวอร์แค่ 2-3 ปี ความหวังหรือความฝันมักจะสูญสลาย การทำ M&A ส่วนใหญ่มีแต่ทำให้บริษัทแย่ลง วอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น คนส่วนใหญ่คิดว่าเขาเป็นนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ที่รู้ว่าจะซื้อและขายหุ้นตัวไหนให้ได้กำไรงดงาม แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่จริงแล้ว การลงทุนของบัฟเฟตต์ส่วนใหญ่ก็คือการเทคโอเวอร์หรือทำ M&A นั่นก็คือเขามักจะซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัท หรือเป็นหุ้นใหญ่ที่เขามีอำนาจควบคุมเหมือนกับเป็นเจ้าของที่เขาซื้อโดยไม่มีจุดประสงค์ในการขาย บัฟเฟตต์ทำแบบนี้มานานหลายสิบปี และเป็นเจ้าของบริษัทมากมาย รายได้และกำไรของบริษัทที่อยู่ในอาณาจักรของ Berkshire Hathaway รวมกันนั้น สูงเป็นอันดับ1ใน 5 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดหุ้นอเมริกา รองจากหุ้นอย่าง Walmart หรือ Apple Computer บัฟเฟตต์ทำได้อย่างไรในการเทคโอเวอร์บริษัทที่ดีเยี่ยม และไม่เป็นปัญหาในภายหลังอย่างคนอื่น และเขาบริหารบริษัทลูกๆอย่างไร ที่ทำให้ Berkshire Hathaway ประสบความสำเร็จอย่างสูง ทั้งที่บริษัทแม่ที่เมืองโอมาฮามีคนทำงานไม่เกิน 20 คน ความสำเร็จในการทำ M&A ของบัฟเฟตต์นั้น ผมคิดว่าอยู่ที่ยี่ห้อของบัฟเฟตต์ที่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน และทำให้มันขายได้ดีมาก พูดง่ายๆ เจ้าของธุรกิจที่ดีๆ และอยากจะขายธุรกิจเนื่องด้วยเหตุผล108 ถ้าเลือกได้พวกเขาอาจจะอยากขายให้บัฟเฟตต์แม้ว่าบางทีราคาขายอาจจะถูกกว่าขายให้คนอื่นด้วยซ้ำ นี่ทำให้บัฟเฟตต์สามารถซื้อหุ้นหรือกิจการที่ดีเยี่ยมในราคาถูกอยู่ตลอดเวลา สิ่งนี้ประกอบกับความสามารถในการบริหารกิจการและคนของบัฟเฟตต์และเม็ดเงินสดต้นทุนต่ำ โดยเฉพาะจากกิจการประกันภัย และจากเงินปันผลจากบริษัทลูกจำนวนมหาศาลทำให้เบิร์กชัยแฮทเวย์สามารถซื้อบริษัทที่ดีเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไม่มีสิ้นสุด และไม่ประสบปัญหาเหมือนบริษัทอื่น มาดูกันว่ายี่ห้อหรือชื่อเสียงของการทำ M&A ของบัฟเฟตต์คืออะไร ข้อแรกก็คือบัฟเฟตต์จะไม่ทำ M&A แบบไม่เป็นมิตร นั่นก็คือถ้าผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทไม่เห็นด้วยกับการเสนอเทคโอเวอร์บัฟเฟตต์ก็จะไม่เข้าไปซื้อ เหตุผลก็คือเวลาบัฟเฟตต์ซื้อกิจการนั้น เงื่อนไขสำคัญก็คือผู้บริหารจะต้องอยู่บริหารต่อไป เพราะบัฟเฟตต์คิดว่าคุณค่าของบริษัทหรือกิจการนั้นอยู่ที่ผู้บริหาร แต่เขาซื้อแล้วผู้บริหารออกไป ใครจะบริหาร และเขาจะแน่ใจได้อย่างไรว่าคนใหม่จะทำได้ดีเช่นคนเก่า และกิจการจะดีเหมือนเดิม นี่ก็เกี่ยวข้องกับเงื่อนไขข้อ 2 นั่นก็คือบัฟเฟตต์จะซื้อเฉพาะกิจการที่ดีหรือดีเยี่ยมเท่านั้น เขาไม่สนใจกิจการที่ย่ำแย่หรือกิจการที่จะ turnaround หรือกิจการที่จะฟื้นตัว เพราะเขาพูดว่าหุ้นเหล่านี้มักจะไม่ฟื้นจริง ยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีปัญหาในเรื่องสภาพคล่องทางการเงิน แต่ตัวธุรกิจนั้นยังดีเยี่ยม แบบนี้เขาก็จะสนใจ เพราะเบิร์กชัยแฮทเวย์นั้นมีเงินสดมากและต้นทุนต่ำที่พร้อมจะเข้าไปสนับสนุนเต็มที่ ตัวอย่างน่าจะเกิดในช่วงวิกฤตซับไพรม์ปี 2551 ถึง 2552 ที่บริษัทดีเยี่ยมจำนวนมาก เช่น GE และสถาบันการเงินหลายแห่งเกือบล้มละลาย เพราะขาดเงิน ซึ่งบัฟเฟตต์เข้าไปลงทุนอัดฉีดเงินให้จนฟื้น ข้อ 3 ที่เป็นที่ชื่นชอบของเจ้าของธุรกิจที่ต้องการขายให้บริษัทกับบัฟเฟตต์ก็คือ เขาจะไม่มีการปลดผู้บริหารหรือบุคลากรของบริษัท เขาต้องการให้เจ้าของเดิมบริหารบริษัทต่อไปตลอดชีวิต ดังนั้นสำหรับเจ้าของที่เป็นผู้บริหารด้วยนั้น เมื่อขายให้บัฟเฟตต์แล้ว พวกเขาก็จะยังทำงานที่เขารัก และมีชีวิตประจำวันเหมือนเดิม พวกเขาจะรู้สึกแย่ในกรณีที่ขายให้กับคนอื่นแล้ว บริษัทจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่มีอัตลักษณ์เดิมของครอบครัว และที่สำคัญที่สุดก็คือ พนักงานเก่าแก่ที่เคยอยู่ด้วยกัน และผูกพันกันมานาน อาจจะถูกลอยแพถ้าขายให้คนอื่น ข้อที่ 4 ก็คือบัฟเฟตต์จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานของบริษัทที่เขาเทคโอเวอร์ โดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจประจำ เขาอาจจะติดต่อกับบริษัทบ้าง อาจจะปีละครั้ง หรือไม่ต้องคุยเลย สิ่งที่บัฟเฟตต์ต้องการให้ผู้บริหารทำก็คือคิดและทำเหมือนเป็นเจ้าของบริษัท อะไรที่เป็นประโยชน์คุ้มค่าก็ทำ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องทำ ตัวอย่างเช่น อย่าขยายงานถ้าผลตอบแทนต่ำ ผลงานของผู้บริหารนั้นวัดที่ผลกำไรเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้น ถ้าลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนต่ำก็อย่าลงทุน ให้จ่ายเป็นปันผลออกมา ไม่ต้องห่วงว่าบริษัทจะโตช้าหรือไม่โต ข้อ 5 และน่าจะเป็นเรื่องที่หักล้างความคิดเรื่อง M&A สายหลักอย่างสิ้นเชิงก็คือ บัฟเฟตต์ไม่สนใจเรื่อง synergy ทางด้านการทำธุรกิจ บริษัทในเครือข่ายของ Berkshire Hathaway นั้น ต่างคนก็ต่างอยู่ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาหาทางเพิ่มประสิทธิภาพหรือลดต้นทุน ไม่ต้องมายุ่งกันในเรื่องของการขายหรือการตลาด ตัวอย่างเช่น Berkshire Hathaway มีบริษัทที่ขายเฟอร์นิเจอร์หลายแห่งหลายเมือง แต่ทุกรายต่างก็ทำของตัวเองไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ผมคิดว่ากลยุทธ์นี้ทำให้แต่ละบริษัทต่างก็ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับ หรือไปสัมพันธ์ทางธุรกิจกับคนอื่น ซึ่งจะทำให้แต่ละคนมีความคล่องตัวน้อยลง ซึ่งอาจจะกลายเป็นว่าผู้บริหารที่เคยมีอิสระก่อนถูกเทคโอเวอร์กลายเป็นว่าจะไม่มีอิสระแล้ว ดังนั้นแนวทางของบัฟเฟตต์ข้อนี้น่าจะทำให้เจ้าของและผู้บริหารบริษัทอยากขายบริษัทให้บัฟเฟตต์มากกว่าขายให้คนอื่น เพราะขายไปแล้วตนก็ยังมีอิสระในการทำงานเหมือนเดิม synergy แบบเดียวกับที่บัฟเฟตต์ให้กับบริษัทลูกๆก็คือในเรื่องของการเงิน นั่นก็คือเวลาบัฟเฟตต์เทคโอเวอร์บริษัทแล้ว เขาก็มักจะช่วยลดต้นทุนทางด้านการเงินให้ เช่น เคยจ่ายดอกเบี้ยสูงก็จะจ่ายต่ำลง เพราะเครดิตของ Berkshire Hathaway นั้นดีมาก 2 ข้อสุดท้ายที่ทำให้ยี่ห้อ Take Over ของบัฟเฟตต์ดึงดูดใจเจ้าของธุรกิจมากก็คือ เขาสามารถปิดดีลได้เร็วมาก และมักจะไม่มีการทำ due diligence หรือศึกษาข้อมูลรายละเอียดของบริษัทให้เสียอารมณ์อย่างบริษัทอื่น ถ้าตกลงราคาได้เขาสามารถจ่ายเงินได้ภายในบ่ายนี้ หรือในวันจันทร์เป็นเงินสด ไม่ใช่เป็นการแลกหุ้นหรือจ่ายเป็นงวดๆ นอกจากนั้นคนขายอาจจะรู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นหนึ่งในบริษัทของ Berkshire Hathaway และทั้งหมดนี้ก็คือยี่ห้อของ Berkshire Hathaway ที่สุดยอดไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ และน่าจะเป็นปัจจัยของความสำเร็จที่สำคัญที่สุดที่บัฟเฟตต์ได้สร้างไว้ 6 มิถุนายน 2558 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร